เฮ้ยคนนี่ เอ้า สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกม PUBG MOBILE กันอยู่นะครับผมมีร้านมาแนะนำชื่อร้านว่า Play Store นะครับเป็นร้านที่เติมผ่านระบบเกมโดยตรงรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนครับและทางร้านก็ยังมีหน้าเว็บหลักที่สามารถเข้าถึงง่ายๆเพียงแค่พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์สโตร์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างของคลิป ท่านก็จะเข้าสู่หน้าเว็บหลักของร้าน และก็เลือกหัวข้อเติมเกมออนไลน์เลือกเกมที่ท่านต้องการเติมและทำตามขั้นตอนของทางเว็บได้เลยครับหรือจะทักไปหาแอดมินเพจก็ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะสะดวกคุ้มจัดไป กินน้อง
คุยอะไรครับเนี่ย
กินน้องเอ้ยพี่ไม่ได้ดักเจ้าพี่ดักแต่น้องพี่ดักแต่น้องพี่รักแต่น้อง
ฮัลโหลฮัลโหลโอ
เฮ้ยเสียงมึงเหมือนไอ้ปืนลั่นจังวะหรอ
ฮัลโหลโอ
พี่รักแต่น้องพี่รักแต่น้องพี่ไม่ได้ดักเจ้า
ปืนลั่น
กูว่ามึงต้องเหงาแน่ๆเลยว่ะ
ไอ้ปืนลั่นปะเนี่ย เออ
ไป report เพจมันไป
พี่อ่ะ
report
เอาไหมอะครับอยากโดนซ้ำกล่องอะเออเอ้ยอย่าอย่าอย่า
เออไป report แม่ง เออพี่
เฮ้ยปืน
ก็มาดิ
ลงไหนพี่ลงไหน
ลั่นปะเนี่ย
ก็ถ้าเก่งจริงก็ลอตฮอกมาง่ายๆลอตฮอกลอตฮอกตะคูแค่นั้นเบาๆเจียวเจียว
ลงไหนมาพี่กูปะ เออ
ลอตฮอกตะคูไม่ลงกระจอกไม่ลงหมาเลยดีกว่า
ซ้ำกล่อง โอ
มา
โอเค
มากระทานอสอะฮัลโห
้พี่ปืนลั่นแม่ง
เดี๋ยวกูจะ
ลมากระทานอสแล้วนะ
เออ
ซ้ำกล่องให้หมดทุกคนแค่นั้นแหละทานอสเดี๋ยว
ธานอสอยู่ไหนธานอสอยู่ไหน
stream ประมาณห้าทุ่ม
จิ๊กซอว์นะพี่
ไม่ได้ถาม
แม่ง
จิ๊กซอว์นะจิ๊ก
ไม่ได้ถาม
จักจะอ้าวอ้าวอีเวนอ้าวได้จิ๊กซอนะ
ซอว์นะพี่จิ๊กซอว์นะ
จะเลิกกันจริง
เจอกูหลอกไอ้พวกกาก
หอหอ
ข้าก็ไม่หวั่นจะมาหกข้าจะยัดมันให้แบบสุดมัน จะมาเจ็ดด้วยกันก็ได้เลย จะมาแปดแสนแสบบอกเลยว่าเจ็บ จะมาเก้า เดี๋ยวก็เหน็บปืนพกยิงให้ด้วย จะมา สิบ
Enemies ahead!
เดี๋ยวตบเกียนแตก ไปเลยเอ่ยพอแค่นี้แหละไงก่อนผมเชียร์ปะ สำหรับนานาให้ได้ทั้งไหนทั้ง สี่แก้มเลย
Marked a location.
แก้มแก้ม แก้มหน้าแล้วก็แก้มตูด เฮ้ยคนนี่ เบอร์สองหันมาดูตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ ข้างบนอะมีคนน็อกอยู่ เอ้านึกว่ามีคนลงกูวิ่งฟาร์มป๋อเลยดีไม่ตายห่า เอ้า หมดเลย เกิน มารับด้วย มารับด้วย ไหนพี่บอกว่าลงกิ๊กตองไง <laughs> โดนหลอกแล้ว เพื่อนผมมาดิแม่งพาผมไปลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โคตรมั่วเลย ไปด้วยครับไปด้วยไปด้วยไปด้วย เนี่ยดูดิเขาพาผมมาโดดไหนก็ไม่รู้แล้วก็แยกกันด้วยดูดิอีกคนนึงอยู่นู่นอีกคนนึงอยู่นี่ดูดิ ผมไม่ได้โกหกเอาดิก็ดูอะเนี่ยอยู่นี่คนนึงอยู่นี่คนนึงอยู่นี่คนนึงเนี่ยคือโอ้อะไรครับเนี่ยเล่นเกมเป็นกันหรือเปล่าเนี่ยทีมผมอะนะเนี่ย กะว่าเข้างัดตีตึงเลยอะอุ้ย เฮ้ย โอ้โหเช็คครับเช็คสงสารจับใจถ้ากูเป็นเบอร์สองกำระเบิดบนรถเลย <laughs> ไม่หรอกเขาเล่นกันเป็นทีม ชิบหายแล้ว อุ้ยมีรถมาชิบหายแล้วเข้าบ้านเร็ว โบส เบอร์สามคูณแปดอยู่ไหมครับขอคอย เพื่อนเขามาแน่นอน เพื่อนเขามาแน่นอน เชียร์แล้ว อยู่ชั้นนี้ดีกว่า เมื่อกี้อยู่บนเนี่ย ตีหนึ่ง แล้วก็ยิงมาจากทางด้านแหลมของโพชินกิ เบอร์สองไม่สนครับ เอ้ยนี่ไงอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
Watch out!
นั่นไง ไส้แตก มัวแต่นอนเก็บของโดนเหยียบไส้แตก นึกแล้ว อย่าอย่าพัน ยิงยิงจากไหนวะ
Watch out!
อุ้ย โห มึงกี่กระบอกปืนวะเนี่ยมึงเล็งมาที่กูเนี่ย
Watch out!
เพื่อนเดี๋ยวเราต้องออกแล้วครับ เพราะว่าวงมันบีบเราละ ไป
Watch out! Watch out!
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงรถ อุ้ย โอ้ย เบอร์สองเข้ามาดึงหน่อย ตรงนี้ครับ เฮ้ยมันยิงผมจากทางไหนวะ ไม่โดนด้วยอ่ะ
Get in the car.
สวย เออ ลากไปเลย เอาดิ เอาดิ เอาดิ
Watch out!
เอาหมด เอา เอา เอ้ย ขอโทษด้วยครับ รักแท้ดูแลไม่ได้ ไป วงมาแล้ว เดี๋ยวผมขับเอง ผมขับเอง สลับให้หน่อยได้ป่ะครับ เบอร์สอง ฟังผมพูดหน่อย เพื่อนไม่เอาแบบนี้ กูตาย เพื่อน เกือบตาย
Marked a location.
Marked a location.
ใครคิดอยู่ก็อยู่กูไปละ กูไปละ เชี่ย เอ้า
Marked a location.
ใจเย็นใจเย็น อุ้ย ขยับหน่อยเพื่อนขยับตรงนี้หน่อย โอ้ยดีนะมันไม่เห็นเรา
Marked a location.
ยังไงมันก็ต้องว่ายน้ำ
หน้าผม เขาเป็นคนปามาเองไม่รู้ว่าเขาจะรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ผมรู้ละ เฮียกล้อง
อุ้ย ไอ้เฮ้ย กำลังจะปาระเบิดเช็คไปต้นไม้ต้นนั้นเลยอ่ะ โอ้โห